หืม
ปิ้งหมูหรือปิ้งหมาจ้า
ปิ้งหมูจ้าเฮือนดีจ้าเอาถุงยางมายุ
ใส่กระสอบซะอีหยังคืออัดหน้าอัดตายันเขาเห็นกันเขาฮู้บ่
มาเด้อ โบแมนเอาถุงยางมาเอา
อีนี่เนี่ยอีโตอีโตห่อได้มึงนะ
เอาถุงยางมาแน่
มึงอย่าเด้อ
เอาเมื่อเป็นซ้ำค่ะ
เพิ่นให้ห่อเพิ่นบ่ถือบ่เป็นหยัง
สโลแกนคือหยัง
ห่อได้ใหญ่ย้อนเฮือนดี
ไง พี่ย้อนเพื่อนดอง
ที่ย้อนเฮือนดอง
เพื่อนตัวเองเลยพี่ย้อนตัวเอง
คือ คือคืออยู่อันนี้นะคืออยู่ขายหมูนั่นอืม
ว่าเจ้าของฟาร์ม
เพราะว่า
น้ำ
หมู
หุ่นเล้าให้
เสื้อน้ำเสื้อกะขายเด้อน้ำเสื้อคนกะขาย
น้ำเสื้อก็มี
น้ำเสื้อคนเอาอยู่บ่
พี่พี่พี่ทำ
น้ำเสื้อหมู
น้ำเสื้อหมู
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องย่างหมูจ้า
จ้า
ขายปาร์ตี้
กินกับส้มตำแซ่บๆ
ตี้
ตำมังหุง
กินกับตำมังหุ่งจ้า
มื้อนี้ก็มาอีกมื้อนึงมื้ออื่นพุ่นล่ะพี่น้องจังสิลงปราสาท
มือแรง มือแรงกลับมา
มือแรงก็มีจ้ามือแรงก็มีที่ต่ำที่สูง
มือแรงกลับมา
ที่
อืม
มึงนี่ช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ไม่
มีที่วัดดวง
นะ
ฉันเมื่อคืนฉันก็เบิดแปดเก้าร้อยผูก
นะ
อันนั้นนะเหรอ
ที่ต่ำที่สูงนั่นแหละ
แล้วทำไมไม่ไม่ดูลายมือ
เพื่อที่จัก เพื่อที่จักที่ตามที่สูงเบิดไปแปดร้อย
แม่กินฉัน
มึงน่ะบ่เบิ่งลายมือก่อนก่อนมึงสิไปรู้จักที่ต่ำที่สูงนั่น
บอ เขาก็เล่นน้ำแม่เนาะเขาควรมักเล่นน้ำแม่คำควร
แม่หรือพ่อ
แม่พาเล่น
เมื่อวานนี่กูเห็นแต่พ่อไหน
แม่กินลูกวานเนี่ย
แม่สิบเอ็ดบ่
แม่
เขาว่าแม่สิบเอ็ด
แม่อันแม่คือประตุมกับปะนางติแม่สิบติบแน่แม่ค่ะว่า
เอออันนั้นได้ เมื่อคืนนี่ก็มา
สิบแห่งก็ดีแล้วนะ
พอบ่เพิ่นพ่อกันบ่เพิ่นเอาไปไหว้
เมื่อคืนนี่ก็มา
อันช่องมาหา
กันนะเพิ่น
งานจนฮอดสี่ทุ่มพี่น้องเอ้ยจังได้เมื่ออ
ค่ะว่า
อ่าเอาไปไหว้ก็ได้จ้าไปช่วยทุกอย่าง
ื ม จ้าใส่เพื่อกูนำย่างเรื่อยๆมื้อนี้ก็สิมีแขกมีคนมาโมมาทานน้ำมากินมาทานพี่น้องก็สิหลายแน่ค่ะ
สู่พี่น้อง สู่พี่น้อง
ตระกูลน่ะตระกูลใหญ่
พี่น้องสู้ยาก
แม่ยายศรีนี่ แม่ยายศรีนี่สิบ่ได้เอาลงหม่องปราสาทรวมบ่หรือว่าปราสาท
บ่ไปภาษาไง
เนาะเพราะว่าคุมื้อนี่
พอมันสิยากเนาะพอได้เฮ็ดหัวเฮ็ดงานกันเด้
อืมเพราะว่าคุมื้อนี่เพิ่นให้เอาเข้าปราสาทอย่างเดียวเพิ่นบ่ให้เผาไปทั่วทีปแล้วบ้านเฮาก็ได้
มาอีกแล้วจ้าเบิดอีกแล้ว
หมดแหละ ไว้มา
ใส่ถุงเนาะ
ไปมา
โพดโพ
ไม่ได้หูค่ะหัวมันหอน
มาเปิดเบิ่งตู้เย็นอีกุ้งเด้อจูอยู่เฮือน
ลืมเด้ นี่นี่นี่มันหอนเห็นแล้วนี่มันจะหอนมันไก่ไผ่ตัวนี้ลั่นเออเอาอีบ่เบิดเอาคือ
โยมันน่ะกะคีบออกตัวเอาตัว
โอ้ยมันยัง เอาเรื่องแหละพ่อเหรอ
นี่ด้วย
น้ำอย่างเฮงย่อยแหละพ่อ
อันนี้ไม่ยะไม่ทันแห้มนะเพิ่นน่ะเนี่ย
ไม่ทันแห้มเหรอ
มันยังไม่แห้มเอาไม่ไหม้จ้า
อ่ะมันบางเลย
อืม
เออเอาไม่ไหม้ก็เอาไว้ทางใน
เธอจะกินดิบเหรอ
บ่พอ
หมูนี่จักโตสาม
เออ
สามโตค่ะได้แต่ค่ะอีกมื้อแรงค่ะเพราะว่าเจ๊ทิ้งฟาร์มหมูบ่ต้อง
ฮะ โอ้ โอ้ย ครอบครัวตัวอ้วนบางแน่ผู้เกิดใหม่กันตะลปุกลุกอยู่
ขอโทษตัวอ้วน
ไปเบิ่งให้ได้นะ
ไปหาเอาลูก
มีแต่ล้วนสาว หลานชายสามสี่ห้าคน อันนี้เหลนเนาะไม่ใช่หลาน คุณอยากกินตัวมันๆก็
โอ้ยอีกุ้งเอาไปเลยตัวตีนางมัน
ตัวติดนางเนาะไปหากินข้าวกินน้ำสักก่อนพี่น้องมื้อที่สองข้าวมาฮอดมื้อที่สามพุ่นละค่ะ เออ งานจนพุ่นละนั่นน่ะมันติดกระดูกของเธอนะ <laughs> อืมรีวิวรีวิว กินอะไรให้น้ำหนักฮอดร้อยไวๆต้องกินแบบเจโย
เอาคือเพิ่นวิทย์มาหวานนี่เห็นบ่อันเอาดอกเอาดอกเอาดอกอ่อนมาต้มหาดอกใหญ่นะมาถ่ายรูปเชยอยู่
ขาหุ้นกันมาเฮ้ย เออหุ้นหุ้นตำมาหุ้งน้ำเฮ้ยเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนตัวชีหุ้นวางไหนขาวบ่แม่นว่าขาดคายยังไงตำมาหุ้งแซ่บๆเผ็ดแน่เด้อจ้าอู้เอาตัวพอก็กินแบกแนวพอชั่วขอบคุณอ๋อ
มีเพชรเพชร
เผ็ดเบาหวานบ่สมแห้ง
มาไม่เฮ้ย
ผู้แกงหน่อไม้ก็มา
เพชรโบวานผสมแห้ง ใส่ถุง สมวานแล้วนะ
หืม
ใช้ถุงหมดเลยค่ะ
ใส่ได้บักกะทินแปดเม็ดอันยังเอ้ยหกคูณสิบสี่อยู่ห้านใดเอ้ยเอามาให้ในหอม หอมเหม็น เอาทุกเดียวบ่เอ้ยอันนี้ทางนี้แผนกขายตำมะฮุ่งจ้า
เอา มาเป็นซุป
เออเอามาเป็นซุปซุ่มนี่ผัดหวงไว้ใส่ถุงเลยเนาะไปสิ <laughs> เออเพิ่นเอาไว้ใส่เลือดเลยเนาะ <laughs> ขาตัวสิกินมังใด
เอาให้อันนั้นก็เด้อเอาให้ผู้เฒ่า กินหมองปากนี่แหละ
เออ มึงอยากกินมองปากอีนี่มึงอยากปากแตกเบา <laughs> ฮะโอ้ยกูออกแล้วก้อย
โฮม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  วัยรุ่นกินน้ำล้างเด้อวัยรุ่น
จ้าอือหือเจ๊หยวนต้องอยู่เฝ้าหม้อน้ำมันนะจ้าพี่น้อง
บ่ฮอดลอยงานนี่มันหูไปจบงานนี่ลอยโลพอดี
<laughs> เจ๊หยวนต้องอยู่เฝ้าหม้อน้ำมันนะคะเกี่ยวหนังหมูแคบหมูค่ะกินกับส้มตำมันก็สุดยอดแล้วเนาะ
คนไฟเดี๋ยวก็จะไปหาหมออยู่แล้ว
ฮะ
ป้าออกคนไฟเดี๋ยวก็พอแห้งเลยล่ะ
แขกก็ทยอยมาทีละคนสองคนพี่น้อง
ชมอยู่
จ้าสียาวๆเอาเอื้อยเอาขอบใจ อีเตี้ยมันมาอยู่
ค่ะ
โหสวนสัตว์นะเพราะแม่นมันมาขายรอบนึงหรอบ่
บ่เห็นที่ข่อยมา
เห็นมันขี่รถแว่นๆออกหน้าตาเล่งมัน
ข่อยมาจะโดน
ฮะน้ำน้ำเอ้ยน้ำ
จะกินน้ำนะ
อืม
ยังเขาคล้ายมาแต่ว่าจะอยู่ยันว่าเขาบริมือตุดมือหนึ่งสี่
เออเด้เนยกลมจัดให้อยู่
เออนี่เอาบ่เอาบ่บ่พักบ่
ขอบคุณค่ะ
เอาเด้นะคันว่ามีก็เอาอีกนะคันว่าพอ
อืมขอบคุณค่ะแปดถุงจ้าสุเกลสายปาร์ตี้เพื่อนนี่ครอบครัวนี่ตระกูลนี่มีแตหลานสาวจ้าแม่หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดคนกับลูกชายผู้เดียวค่ะไก่หัดลูกสาวเบิดตุ่มกับสามสาวตอมกับสองสาว
ซีมดู
หึ
มาซีมดู
เอากระเดียวว่าสร้างและแซ่บโลด
แล้วก็จะรสชาติเจ้าเลย
ซีมกับซีมอืมแต่แซ่บแต่แซ่บจ้ะอันนี้ข้าวเช้าเด้อค่ะข้าวเช้ากับบ่กินได้อยู่ในเฮือน
ยังยังเฮือนดี
มาเด้อ จ้ะพี่หย่อนงั้นดอกส้มตำมาแล้วจ้าเอ้าอย่าพากินเบิร์ดได้หมูนะแต่มาห้องมาแล้วจ้า
อยู่ต่อไปไปกินอยู่ห่ะ
เอิ้นจ้า
แต่มาห้องมาจ้า
หมูกินหมูจ้า
บ่มันควรหากว่า
เอาไม่เกี่ยวพอ
บ่หมูกินหมู
เอา
ไม่เกี่ยวพอเบิ้ง
ใส่หมูกินหมู
เอา
ใส่หมูกินหมู
แซ่บบ่ แซ่บบ่ออดออดอร่อยไหม
แซ่บ
ใช้จะเต้นอะไร
ใช้แล้วบักแหล่คือว่าสิน้ำโกนมาคือบ่เห็น
แม่นมาค่ะมา
เอาแล้วคือบ่เปิดให้แต่ปาร์ตี้ดูว่ามันคือสีทอน
ผู้ใดเด้
เอาเฮ็ด
เบิ่งหน้าคักๆดู
เฮ็ด
แม่นอยู่บ่ลูกพอติ๊กโลอยู่บ่นี่โอ้ยแม่นอีหลี
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดนั่นเกี่ยวกับเอาละ
เอาเต้นเต้น
กินแล้วบ่เขา
นั่งเงียบ
เอาเต้นได้ไหมไปสิแหละไปสิแหละเต้นต่อยไว้แหน่เต้นไปอย่าพะไปนะ
มันเป็นเซนที่มาพูดตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมันเลยแข็งเขาจะเอาผลไปมันเหตุจังเนาะ
มึงนะอาหารเฮือนดี
อันไปเดี๋ยวเพิ่งพัก
อาหารเฮือนดีมีแต่เนื้อแต่หมูแต่หนังเนาะฉันจะมาจากแปดหมื่นแล้ว
เพื่อแจก
เมื่อคืนกินข้าวเปียกก็แซ่บแซ่บฉันไปใส่บักพริกหลายเพชรอืมโหนโหน
อ่าใบเล่มผักซี่ มันมันหน่อย
เห็นหน้ามีอารมณ์ร่วมเลยลูก
บ่ต้องเบิ่งหนาเบิ่งหาคอลง
<laughs> จังแม่นมันมันมันสาวโลเลยบอกคนน่ะ
ยี่สิบแปด
บ่จ้า
ฮะเกี่ยวน้อย ห้าสิบแปด อ๋อประมาณสิบห้าเนี่ยมันจะ
ปีจักเดือนนี่นะ
ลูกอันนั้นนั่น ลูกนั่นสิบหกเนาะ
ใหญ่กว่าฮอดอันบักที่แหล่ผู้เกิดตอน
สิบหกแล้วลูกตุ๊กอันนี้ อะไรคะน้องตี้แหละ ลูกตุ๊กนั่นสิบหกแล้ว มันแน่นมันแน่นกว่านี้
โธ่
นั่นน่ะกินแต่นม
อืม
ยังบ่อยากเทิง
แกงใส่ฮาโลบ่
บ่
เอาเฮ้ย
อยู่หลายคน
บ่แม่นร้านชีบ่
แกงดอกไม้
ร้านชีนะนี่เด้อชีน่ะตายแล้วตุ้ยน่ะแทนนี่
อันนี้ตัวแทนค่ะชาวเสิร์ฟ
นัวค่ะ
ตัวแทนชาวเสิร์ฟนะคะแกงแกงไก่นาไก่ตาปุดๆแล้วได้นี่นะ
ชีลบบ่ทัน
อืม
ฮะ เออหน่อไม้ดองน้ำหน่อไม้สดน้ำ บนกันกันแต่หน่อไม้
ผัดสิบ่ว่าญาย้อนเฮือนดีพี่ย้อนงานดอกนะได้
นายย้อนเฮือนใหญ่แล้วก็ใหญ่เฒ่าย้อนเฮือนใหญ่
อืม เกิดมาเขาก็ได้มากินอยู่แต่เรื่อง
อยู่เพื่อนใหญ่
ยางลัดธงมาเบิ่งโทรศัพท์
ราคาได้ผัวเนี่ยแล้วจนยายมันมาเร็วแน่
อืม
ผัวละเปลี่ยนไปบ่มามาใกล้มาทักเราว่า
เยอะคนมีผัวนั่นคือคนโสดจ้ะ
เนาะสิว่าเนาะได้ซะ
ตามพิษ
เขาจะไปตึกแฮเหรอเขาจะไปเอาปลาอีก
ฮะ เดี๋ยวนี้ลุงเต่าครัวอยู่ในหันนะ
โอ้ยแกงหน่อไม้พี่น้อง
พวกงานนะบ่ทันน่ะว่าบ่ทันขึ้นมาลุงชูเป็นผู้ลำเลียงขึ้นมานะเต่าครัวอยู่ในหมู่นั่นน่ะ
ใส่ผักขาใส่หมู
หน้าน่ะไผสิมันคือได้เป็นสุข
มันน่ะ
บ่แม่นประตุมบ่จ๊ะ
มันเกลือมันคือฮะมาหากูเขาโถ
ชื่อบ่จ๊ะ แต่ว่าประตุมมา
นะ
ไปพ้นนั่นน่ะ
อืมอร่อย
เอาอีเลยโอ้ยอย่ามาเนมกันนะเฮ้ยทางกาอารมณ์บ่ดีอยู่ให้อยู่มาแล้วหยอกคือเด็กกันหน่อยยับขมันสิตกเสียง
กาแฟ เอาจ้ะ เอานี่ก็น้อยกินบ่นี่น้ำมันน้อยกิน
กินบ่ข้าวนะฮะ กินบ่ข้าวลูก
มันได้มีหมูเลยสุกกันเนาะ
อับดุล
นะ กินบ่ข้าว
สิ
หืม
เนี่ย
พ่อมันก็ซ่องอยู่จะหากินน้ำลูกเขา
อืม กินบ่ปีอะไรเนี่ย
ไปเป็นหมู่ลูกเขาบ่ญาตินะ
อันลูกน่ะเป็นหมู่กันน่ะญาติ
<laughs> หากญาติพ่อ
อืมบางเทื่อน่ะก็ยะมา
เจ้าญาติเล่าอย่าง
กันน้อยน่ะก็ว่าเดินพอมา
นี่เจ้าญาติเล่าอย่าง
เออเด้แม่ชี้จัดการ
นั่นน่ะแล้วเหี่ยว
ไม่ต้องญาติ
เอาอีกแล้ว เขายอกพี่จื้อ
หนาเหี่ยวเหี่ยวละญาติ
บัดลูกกันหน้าคือกันนี่ก็พ่อนี่พิกวิกอยู่นี่ <laughs> เจ้าเห็นมันน้อยรู้บักอะไร
จงผมในการเดียวกัน กูว่าจงผม กูว่าจงผมนะการจงเดียวกันนี่
อืม หามันบ่หัวแดงซ้ำพ่อมันแต่ยังน้อยปานใด <laughs> พ่อน่ะบ่ได้มีผมใช่ปะแต่ยังน้อย หัวแดงก็ใหญ่ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาก็เพ
มาแล้วจ่ายเงินมันก่อน
ประตุ้ม
ผู้เบิ่งแน่แม้แต่กาแฟก็ได้
เป่ากู
กาแฟก็ได้กินฟรีของฟรีอีกโอ้ยสู้อิ่มน้ำสำราญงานเดือนดีนะ
ต้องท้องง่ายๆง่ายๆแต่กระเป๋า
อืมแต่ว่าหาผัดได้ซื้อ
หมัดยาก
เฮ้ย จริงๆของฟรีก็มี
บ่บ่มาของ
เด้ กินของที่มันบ่จากแซ่บ
เออเออ
นะที่เฮาอยากกินแนวได้ซื้อ
เสิร์ฟก่อนเด้อเสิร์ฟก่อนเอา
เฮาอยากกินแนวได้ซื้อ
นี่นี่เสิร์ฟเสิร์ฟ
มาป่นให้กูในตีนะ
ของพี่นี่นะ
เฮ้ย
ของพี่กับของ
นี่นี่
มาปนกับมาขาดพี่
อืม
ปงได้เอาบ่ปงลูกก็บ่ได้กินนมเลยปง
ผสมโอวัลติน
ออกแล้ว
โอ้ยน้อยๆก็จะให้ลูกกินกาแฟพ่อน่ะก็ได้
บ่ เอออันสิให้กินกาแฟบ่
โอ้ยแต่ด้วยยังกี่
กิน
อื
มาโลดนะน้อยหนึง
กิน
ม
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
น้อยหนึงผสมพอมีแฮง
เบรกเบรก
เอาเออ
เอาเลยไปเปิด
เอาน้อยหนึ่ง
ครับตอนนี้นะ
เชิญครับมันเจซีนะ
อืม
อืม
เอา
มา
น้อยนึงนะ
เอา
ใช่เออเออปงน่ะสิเอาให้
เอา เอาโซนโซน
โอ้ย ทรงผมโตแล้วนะโอ
หาบุญยังโตน่ะคือบ่ถามมายัง
้
ฮะ
เอาเย็นใช้กูมันเต็มเนี่ย
มันบ่เต็ม
บ่ถาม
เอามาเถอะละ
เอาน้ำแข็งใส่ให้มัน
มามามา
บ่แปลกดอกที่บ่พากันจ้อย
เนาะ
เรื่องเหมือนอู้ยให้มัน
อุ้ยซัวกูคือผสมกาแฟหลายแท้กูจะบ่สั่นบับบับบ่
มาพี่เอาน้ำ น้ำอีกเฮ้ย
เอ้ยให้จะเอาน้ำให้มันอยู่
เอาก็ให้แต่ว่าเฮ้ยมันบ่เต็มเฮ้ย
พอแล้วอันนี้ก็พอได้นั่น
อืม
ให้ปง
นี่
เอา
ก้อนบัดนี้
ให้กินลายมันสิ
กินอิ่มยกแรกได้นี่นะพี่น้องเอ้ยอันนี้นะกินข้าวเช้าได้นะยังอีกหลายยก
น้ำเบอร์ตุ้ม
ตามยกหน้ากันแล้วกันจ้า
น้ำตะตุ้มนะ น้ำยังวะน้ำเปลือก